สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ X นะครับจากช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากจะ มาเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนะครับที่ ติดตามช่องไลค์สาระ ชาแนล นะครับ มาสมัครนะครับเป็นสมาชิกนะครับ สำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิกของช่องเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรบ้างนะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับ การสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าสมัคร สามสิบห้า บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ คนที่สมัครเนี่ยนะครับ ก็จะมีสิทธิ์นะครับได้ ร่วม เล่นกิจกรรมหรือว่าเล่นเกมกับเรานะครับ ก็จะมีของ นะครับรางวัลแจกนะครับสำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์นะครับได้รับชมคลิปวิดีโอนะครับที่ทางช่องไลฟ์สาระ ชาแนล เนี่ยนะครับ อัปโหลดลงใน YouTube นะครับ เป็นคนแรกๆนะครับ แล้วก็ ยังมี เขาเรียกอะไร เพื่อนๆนะครับหลายคนนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องนะครับคอมเมนต์ในวิดีโอนะครับ บอกว่านะครับอยากให้ทำ รีวิว เครื่องรุ่นนั้นรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งนะครับตัว ผมเองเนี่ยนะครับทางช่องเองนะครับ ก็ยังไม่มีงบประมาณในการ ซื้อเครื่องมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ติดตามได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้น การสมัครสมาชิกเนี่ยนะครับก็จะมีนะครับ ก็จะทำให้ทางช่องมี รายได้หรือว่ามีเงินนะครับ มีต้นทุนนะครับ ไปซื้อของนะครับ แล้วก็มาทำการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ สำหรับสมาชิกนะครับที่สมัครเข้ามานะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีการเล่นเกมนะครับ ทุกเดือนนะครับ รับของรางวัลทุกทุกเดือนนะครับ ของรางวัลนะครับ จะเป็นอะไรก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละเดือนนะครับ ซึ่ง รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาสมัครนะครับ ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับ สมัครเข้ามานะครับ เยอะๆนะครับ จะได้ คนสมัครเยอะเนี่ยนะครับ ถ้ามีสมาชิกเยอะสมัครเยอะนะครับ ของรางวัลก็จะใหญ่ไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับ ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ เวลาทำคลิปหรือว่า รีวิวอะไรเนี่ยนะครับ มันต้องมีต้นทุนในการ ซื้อนะครับ ซื้อของนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าช่องไม่มีต้นทุนตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากนะครับ เพื่อนๆกด นะครับ ติดตามกดสมัครสมาชิกเข้ามาเยอะๆนะครับ แล้วก็มาร่วมเล่นเกมด้วยกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ มาอธิบายหรือว่ามาเชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับ มาสมัครเป็นสมาชิกของช่องไลฟ์สาระ ชาแนล ด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ